ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ เดี๋ยว หน้าจอนี้คือระบบภาพนะครับให้กดปุ่มสี่เหลี่ยมเข้าเกมนะครับแต่ถ้ากดสี่เหลี่ยมเข้าเกมแล้วจอมืดหรือภาพกระพริบก็เปลี่ยนเป็นปุ่มกากบาทแทนนะครับอันนี้ผมกดสี่เหลี่ยมนะ
ようやく
โอเคนะครับทั้งสองแผ่นเปิดใช้งานเล่นได้นะครับ อันนี้เป็นเมม GSM นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลองให้ดูนะครับ ว่าวิธีการใช้งานคืออะไรก็เอาเมมตรงนี้นะครับเสียบเข้าที่ช่อง Save PS2 ได้เลยครับ ขั้นตอนการเปิดมันจะมีอยู่2แบบนะครับ เอาแบบแรกนะครับเปิดเลย ถ้าเสียบเมมไม่ดีหรือไม่เกิดภาพอะไรขึ้นมาว่าฟิล์มไม่บูตต้องเสียบใหม่นะครับแต่ถ้าเครื่อง Play 2 คุณเป็นรุ่น 9 ให้ใช้วิธีที่2นะครับ อันนี้ผมใช้วิธีแรกนะครับสำหรับพวกเครื่องรุ่น 7 รุ่น 3 รุ่น 5 นะครับ ถ้าเครื่องคุณเสียบแล้วไม่ขึ้นฟิล์มไม่บูต ก็ให้ใช้วิธี2แทนนะครับพอเข้าหน้านี้ได้แล้วเนี่ยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับก็คือใส่แผ่นเกมได้เลยซึ่งเดี๋ยวผมเอาแผ่นที่กินนี่ลองของคุณสั่งซื้อนะครับมาลอง ใส่แผ่นนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยครับ ตัวตรงนี้คือการตั้งค่าความละเอียดหรือระบบอะไรแล้วแต่คุณจะตั้งก็ได้นะครับไม่ตั้งก็ได้เพราะผมตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็แค่กด Start เข้าเกมแต่ถ้าคุณอยากจะปรับเปลี่ยนเองก็ทำได้ครับตามรายละเอียดที่เขาแจ้งไว้อยู่ว่าปุ่มอะไรทำอะไรทำอะไรบ้างนะครับผมกด Start นะ กรณีถ้ากด Start แล้วภาพไม่ขึ้น ไม่เข้าเกม นะครับแสดงว่าเครื่องคุณต้องใช้วิธีเปิดแบบที่2นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับอย่างเงี้ยของผมลองเปิดแล้วเฮ้ยมันไม่เข้ามันไม่ขึ้นเกม แสดงว่าต้องใช้วิธีที่2 วิธีที่2นะครับก็คือ เปิดเครื่องได้เลยครับเสียบตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเสียบตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งเสียบให้เปิดเครื่องก่อน พอเปิดเครื่องแล้วให้เสียบเมมบูทให้เลยครับเมม GSM นี่ได้เลยครับ กดกากบาทนะครับเข้าที่เบราว์เซอร์ วิธีนี้ก็คือวิธีที่2ใช้กับเครื่องรุ่น9เหมือนกันนะครับกดปุ่มกากบาทอีกทีหนึ่ง พอขึ้นหน้านี้กดวงกลมออกเลยครับกดไปเรื่อยๆครับวงกลมจนกว่าจอจะมืด หยุดกดได้แล้วครับแล้วก็ให้เขาขึ้นโปรแกรม พอเข้าโปรแกรมก็เหมือนเดิมครับใส่แผ่นเกม ปิดฝากดปุ่มสตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับเข้าเกมแล้ว นะครับเพราะงั้นถ้าวิธีที่1ไม่ผ่านแสดงว่าต้องใช้วิธี2สำหรับเครื่องของคุณนะนี่เข้ามาแล้วครับ ส่วนวิธีการเนี่ยใช้งานจริงๆจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมแนบไปให้ด้วยนะครับวิธีที่1วิธีที่2นะครับแล้วก็วิธีการเล่น N64 อันนี้ใช้ให้ดูก่อน โอเคนะครับวิธีการใช้งานคือแบบนี้นะ โอเคต่อไปผมจะลองเล่นเกม N64 ให้ดูก็คือเปิดเครื่องได้เลยครับ เสียบเมม GSM เหมือนเดิมนะครับแล้วเปิดเครื่อง ฝาก็ปิดก็ได้นะครับ รอให้เข้าหน้าโปรแกรมนะครับ จะเข้าด้วยวิธีที่1หรือวิธี2ก็ได้นะครับต่อให้มันเข้าหน้าโปรแกรมก่อน พอเข้าหน้านี้ถ้าเกิดเราจะเล่นเกม N64 Mario 64 นะครับให้กดปุ่ม select 1ครั้งนะครับ ปุ่มนี้นะ select ข้างๆ start กด1ครั้งครับ แล้วข้อความตรงนี้จะเปลี่ยน นะครับกลายเป็น add boot นะครับ แล้วก็กดปุ่ม start ได้เลยครับ อันนี้รอหน่อยนะครับเพราะว่าเขาต้องสร้างไฟล์เซฟเกมให้ด้วย เข้าแล้วครับ โอเค ก็กดเล่นตามปกติเลยครับ อันนี้มันเป็น save ที่ผมเล่นอยู่ในเมมนี้ก็ โอเคนะครับ ก็คือไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้ปกตินะครับ ตามที่ test ให้ดูนะครับเมม GSM แล้วก็แผ่น2เกมนี้นะครับ